โรคริดสีดวงรักษาหายได้ด้วยมันฝรั่งและน้ำมันมะกอก ทึ่งมากๆ โรคริดสีดวงรักษาหายได้ด้วยมันฝรั่งและน้ำมันมะกอก มีหลายสาเหตุที่ทำให้เกิดริดสีดวงเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดสาเหตุอะไร ริดสีดวงก็เป็นปัญหาให้กับทุกคนที่เป็น ริดสีดวงจะมีลักษณะปูดบวม ซึ่งเกิดจากเส้นเลือดในบริเวณรอบๆทวารหนักและบริเวณที่ต่ำลงไปด้านใน เราจึงขอเสนอสูตรทางธรรมชาติที่จะกำจัดปัญหาริดสีดวงให้กับคุณ ริดสีดวงเป็นภาวะที่หลอดเลือดดำที่มีอยู่ตามธรรมชาติในบริเวณทวารหนักเกิดการปูดพอง ขอดเป็นหัว หรือเรียกว่าหัวริดสีดวง แล้วมีการปริแตกของผนังหลอดเลือด ในขณะเบ่งถ่ายอุจจาระ จึงทำให้มีเลือดออกเป็นครั้งคราว โดยมักจะมีอาการของโรคเกิดขึ้นในเวลาท้องผูกหรือเกิดท้องเดินบ่อยครั้ง โดยอาจจะเป็นๆหายๆเรื้อรังน่ารำคาญ หัวริดสีดวงอาจมีเพียงหัวเดียวหรือหลายหัวถ้าเกิดจากหลอดเลือดดำที่อยู่ใต้ผิวหนังตรงปากทวารหนักจะเรียกว่าริดสีดวงภายนอก ซึ่งอาจมองเห็นจากภายนอกได้ แต่ถ้าเกิดจากหลอดเลือดอยู่ลึกเข้าไป จะเรียกว่าริดสีดวงภายใน ซึ่งจะตรวจพบได้เมื่อใช้กล้องส่องตรวจไส้โดยตรง อาการของโรคริดสีดวงภายนอกคือ มีติ่งเนื้อสีชมพูคล้ำออกมาจากปากทวารหนัก เมื่อมีอาการท้องผูกหรือท้องเสีย ทำให้มีอาการปวดบวมเจ็บและระคายเคือง หากมีลิ่มเลือดเกิดขึ้นในหลอดเลือดที่โป่งพอง จะก่อให้เกิดอาการปวดบวมเจ็บมากขึ้น ปกติจะหายเจ็บได้ภายใน 2-3 วัน อย่างไรก็ตามกว่าจะหายปวดอาจต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์ เมื่อหายดีแล้วอาจจะยังมีผิวหนังเป็นติ่งเหลืออยู่ และหากหัวริดสีดวงมีขนาดใหญ่ ก็อาจทำให้เกิดการระคายเคือง หรือคันบริเวณรอบปากทวารหนักได้ด้วย สูตรสำหรับโรคริดสีดวงทวารภายนอก เพียงแค่มันฝรั่ง1ชิ้น และเทน้ำมันมะกอกราดลงไปบนชิ้นมันฝรั่ง จากนั้นใช้ผ้าก๊อซห่อมันฝรั่งชิ้นนั้นไว้ และนำไปแตะที่ทวารหนักหรือบริเวณที่เป็นริดสีดวง เป็นเวลา1คืน อาการของริดสีดวงภายในคือ มีอาการเลือดออกทางทวารหนักโดยไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่อย่างใด ซึ่งจะเกิดขึ้นระหว่างหรือหลังจากถ่ายอุจจาระเสร็จ เลือดที่ออกมานั้นจะมีลักษณะเป็นเลือดสีแดงสดออกปนมากับอุจจาระ หรือมีเลือดไหลหยดลงในโถส้วม และมีเลือดเปื้อนบนกระดาษชำระ อาการเหล่านี้จะมีลักษณะเป็นๆหายๆ ถ้ามีเลือดออกมากหรือเป็นเรื้อรัง อาจทำให้เกิดอาการซีดตามมาได้ รายที่เป็นมาก หลอดเลือดจะบวมมาก ทำให้หัวริดสีดวงโผล่ออกมานอกปากทวารหนัก หรือเห็นเป็นก้อนเนื้อนิ่มๆ ปลิ้นโผล่ออกมา ปวดหรือเจ็บที่ทวารหนักได้ และอาจจะทำให้เกิดอาการคัน และอาการกั้นอุจจาระไม่อยู่ได้ด้วยเช่นกัน สูตรสำหรับโรคริดสีดวงภายใน ทำการหั่นมันฝรั่งให้กลายเป็นแท่ง จากนั้นนำชิ้นมันฝรั่งแท่งที่มีเพียงเนื้อของมันฝรั่งเท่านั้น ทำการแช่เนื้อมันฝรั่งแท่งในน้ำมันมะกอก จากนั้นนำมันฝรั่งนั้นใส่เข้าไปในทวารหนักก่อนเข้านอน ทิ้งไว้เป็นเวลา1คืน มันฝรั่งจะมีลักษณะอ่อนนุ่มมากขึ้น และจะถูกขับออกทางอุจจาระ อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ